ดวงประจำวันที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เส้นทางของ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภดวงเงินล้านเด่นนะครับเด่นเช่นเดียวกันกับเรื่องของ ดวงจักรพรรดิความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ความมั่นคงชื่อเสียงอำนาจบารมีและเส้นทางของ The Sun นะครับคือความเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองรวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆทรัพย์สินรายได้มีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ดีมากนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโอกาสโชคลาภวาสนามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมีหรือไม่ดีหรือไม่ดีมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จุดเด่น เด่นมากคือเรื่องของการงานนะครับโอกาสดีเยี่ยมการติดต่องานการสร้างอาชีพและตามมาด้วยการเงินนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามไม้เท้านะครับสามไม้เท้าคืองานเงินความรัก อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับการงานก็สามารถสร้างงานได้เจรจาตกลงธุรกิจกันได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ดีหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเพื่อการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อติดต่องานเพื่อสร้างโอกาสใหม่ของการงานก็จะส่งผลให้การงานมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีความมั่นคงขึ้นไม่ว่าเราจะทำงานส่วนตัวงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินก็เริ่มดีนะครับมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามา รวมทั้งจะมีผลประกอบการในการทำงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เรื่องของความรักวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจมีแนวโน้มที่จะได้สมหวังมีแนวโน้มที่จะได้เจอกันคุยกันและตกลงทำสัญญาที่ดีๆต่อกันในเรื่องของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นราชินีดาบนะครับว่าด้วยปัญหาบ้างนะครับปัญหาก็คงจะมีในการตัดสินใจในการที่จะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งในประเด็นของครอบครัวอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับการเลือกการทำอย่างไรในช่วงเวลานี้ก็ต้องคิดดีๆตัดสินใจด้วยเหตุและผลเพราะว่า อาจจะส่งผลในระยะยาวๆด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้การเริ่มต้นสานต่ออะไรดีๆก็จะดีขึ้นถ้าตัดสินใจพลาดก็อาจจะมีปัญหายาวๆด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นเรื่องของการเงินหกเหรียญวันนี้รายรับดีขึ้นนะครับมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินและก็วันนี้ชาววันอาทิตย์ยัง ชอบทำบุญด้วยนะครับได้เงินมาแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานะการเงินวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความคล่องนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภดีนะครับมีการเงินมีการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อคิดให้ความช่วยเหลือได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงการที่ท่านสามารถเริ่มต้นงานใหม่สานต่องานเดิมหรือไม่ก็มีการทำงานใหม่ๆมีการทำสัญญามีการเจรจาตกลงงานใหม่ๆมีการเดินทางเพื่อสร้างอาชีพต่างๆได้ดีเยี่ยมรวมทั้งโอกาสการเงินก็จะได้รับเงินมีผลประกอบการมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยตลอดความรักเริ่มดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวต้องมีเหตุมีผลใจเย็นๆเพราะว่าผลของการตัดสินใจในวันนี้อาจจะส่งผลกระทบส่งผลต่อเนื่องกันไปนานเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภวันนี้โอกาสดีเยี่ยมมีแนวโน้มที่ดีขึ้นได้รับเงินมีงานมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้เป็นวันที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ควรระวังนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามคือบางเรื่องบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับเข้มแข็งมั่นคงแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือเหตุการณ์ที่พลิกชีวิตได้รวดเร็วนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานการเปลี่ยนแปลงโน่นนี่อะไรบางอย่างที่จะเข้าอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันจันทร์ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบและก็ระมัดระวังเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นห้าเหรียญวันนี้รายจ่ายเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบรวดเร็วด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าควรระมัดระวังปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามสำหรับชาววันจันทร์เป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็งการแก้ไขปัญหาก็ต้องมีนะครับวันนี้มี เรื่องของความคิดเรื่องของสติปัญญาเรื่องของพลังงานทั้งหลายทั้งปวงที่จะทุ่มเทเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์วันนี้อาจจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นเป็นพิเศษต้องมีความเป็นผู้นำแก้ไขปัญหาได้ไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นห้าดาบนะครับวันนี้ควรระวังปัญหาที่มาจากคนนะครับคือเราอาจจะมีโชคเราอาจจะมีสิ่งดีๆแต่ว่าจะถูกตัดรอนจากใครบางคนที่เข้ามาแทรกอาจจะทำให้เสียทรัพย์เสียจังหวะผิดพลาดโอกาสนะครับสำหรับคนที่รอคอยโอกาสรอคอยโชคลาภก็ต้องระวังคนบางคนด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนที่อาจจะพลิกเปลี่ยนชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านไหนอย่างไรนะครับฝากไว้เป็นแนวทางว่าวันนี้ควรระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันจันทร์อาจจะต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะในที่ทำงานที่บ้านหรือว่าการจัดการปัญหาอย่างไรก็ตามนะครับส่วนรายจ่ายวันนี้ยังมีนะครับยังเยอะอยู่รวมทั้งอาจจะมีปัญหาที่มาจากคนบางคนด้วยนะครับอาจจะมาตัดรอนโชคลาภเราได้ง่ายๆนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีโอกาสดีมากในเรื่องของเงินเงินทองทองพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน อังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็น สองดาบนะครับวันนี้การติดต่อการสื่อสารการเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับทำได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นวันหยุดไม่ว่าจะทำงานหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้มีงานมีข้อตกลงมีสัญญาใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าชาววันอังคารต้องรอบคอบอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าการตัดสินใจอะไรก็อาจจะส่งผลกระทบได้เกิดความเสียหายได้ถ้าเผื่อว่าประมาทและใจร้อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารเป็นราชินีเหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะๆเงินจำนวนมากๆความรักดีเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการเจรจาธุรกิจการงานก็ยังมีโอกาสดีจะได้รับผลสำเร็จมีผลประกอบการที่ดีวันนี้มีความสุขที่ได้นับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็นสี่เหรียญนะครับเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันวันนี้รับเงินบริหารการเงินมีความรอบคอบระมัดระวังวางแผนจัดการที่ดีก็จะส่งผลให้เกิดความมั่นคงต่อไปในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับวันนี้มีโชคลาภใหญ่นะครับโอกาสดีพลิกชีวิตได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับการงานพลิกชีวิตได้มีความรุ่งเรืองมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมการเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีเยี่ยมการงานการเงินการสื่อสารการติดต่อใดๆก็ตามจะประสบผลสำเร็จด้วยมีรายได้มีเงินเข้ามาจำนวนมากๆความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ว่าก็มี ข้อที่ควรคิดก็คือว่าจะติดต่อจะทำสัญญาใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะเกิดผลเสียได้ถ้าเผื่อว่าประมาทหรือว่าไม่ระมัดระวังนะครับส่วนโชคลาภวันนี้ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้ใจเย็นๆในการรอคอยสิ่งที่รอคอยจะได้รับความสมหวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกดาบนะครับหกดาบคือปัญหาที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก สุขภาพนะครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลาของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นงานที่รอก็จะเริ่มมีงานเข้ามานะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ชีวิตดีขึ้นย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานรองานได้รับงานนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสดีนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายรับหมุนเข้ามาตลอดนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับก็ยังมีโอกาสดีในการที่จะพบกับคนรักเข้าใจซึ่งกันและกันคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งได้นะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็เช่นเดียวกันอยู่ในช่วงเวลาของการดูแลฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของ ทรัพย์สินรายได้การงานมีความมั่นคงดีนะครับแต่ว่าท่านกำลังรอเกี่ยวกับความรักหรือว่าสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจของท่านนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับการจะทำอะไรวันนี้พี่น้องชาววันพุธต้องรอบคอบนะครับรู้จักวางแผนรู้จักการบริหารและก็รู้จักคำว่ารอคอยไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับและโอกาสก็จะค่อยๆดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น แปดไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินรายได้มีงานมีความมั่นคงต่อไปรวมทั้งโอกาสที่ดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสในการที่จะ ได้รับความสำเร็จสมหวังตามที่รอคอยหรือว่าแก้ไขปัญหาได้แบบค่อยเป็นค่อยไปก้าวสู่ถึงก้าวถึงที่หมายได้ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นจะมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินรายได้เพิ่มพูนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้งานเด่นมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีความมุ่งมั่นและก็สร้างอนาคตได้ดีเยี่ยมและที่สำคัญคือการพลิกชีวิตโชคลาภใหญ่ๆมาแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินี ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้เด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์รวมทั้งการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จที่ดีมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็นอัศวินไม้เท้านะครับนี่ก็งานการเดินทางด้วยนะครับจะมีการเดินทางเพื่อไปสร้างงานสร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงที่ทำงานแล้วก็มีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างอะไรดีๆขึ้นมาได้นะครับจุดสำคัญคือใจเข้มแข็งหนักแน่นและที่ตามมาอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องที่ควรแก้ไขอาจจะมีปัญหาของลูกน้องพนักงานลูกหลานที่จะต้องสะสางจัดการหรือไม่ก็ให้ข้อแนะนำแนวทางของการทำงานด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Emperor นะครับวันนี้ดวงใหญ่โชคลาภพลิกชีวิตได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานทรัพย์สินรายได้เงินทองมั่นคงขึ้นความรักดีเยี่ยมนะครับนี่คือโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไม่น่าเชื่อนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการงานคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีเรื่องลูกน้องลูกหลานบริวารที่จะต้องสะสางแก้ไขให้ข้อแนะนำในวันนี้เป็นพิเศษอยู่ด้วยนะครับส่วนโชคลาภวันนี้ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่ๆทรัพย์สินรายได้การงานมั่นคงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับวันนี้ท่านจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์แม้ว่าจะมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการคัดเลือกใดๆก็ตามนะครับผลที่สุดแล้วท่านยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชาเหรียญการเงินดีเยี่ยมวันนี้การเจรจาธุรกิจ การเงินนะครับจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดมีกำไรจากการค้าขายผลประกอบการดีมากความรักด้วยเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้จะเชื่อมโยงถึงงานเงินความรักได้ดีเยี่ยมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นสอง ไม้เท้านะครับเรื่องของงานเงินความรักวันนี้ก็ดีนะครับงานก็เริ่มต้นงานใหม่ได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้บางคนก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานการทำสัญญาการเจรจามีคนร่วมงานใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับมีกำไรมีผลประกอบการที่ดีความรักก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับเป็นสามเหรียญวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะมีโชคนะครับรับเงินลงทุนน้อยแต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีนะครับนอกจากนี้เซนส์สัญชาตญาณยังมีส่วนเชื่อมโยงกับคำว่าโชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงการงานการเงินความรักเด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกใดๆก็ตามท่านจะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการงานมีงานใหม่มีตำแหน่งมีบรรยากาศใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางเพื่อรับงานใหม่ด้วยนะครับเรื่องของการเงินวันนี้จุดเด่นพีคมากนะครับมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆการเจรจาการลงทุนทั้งหลายทั้งปวงจะประสบผลสำเร็จรับเงินจำนวนมากๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันและโชคลาภก็ไม่เลวนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้ชีวิตโดดเด่น มั่นคงรุ่งเรืองไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน เสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ แปดเหรียญนะครับวันนี้การเงินนะครับเป็นจุดเด่นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเงินที่มาจาก ความสามารถพิเศษมาจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้ทำงานรับจ้างทำงานตรงนั้นตรงนี้ได้เงินนะครับเงินหมุนเข้ามารับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามถ้วยนะครับวันนี้จะมีความสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับมีกิจกรรมดีๆมีความร่าเริงมีความสดใสในสิ่งที่ดำเนินอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความคิดเป็นพลังของจินตนาการด้วยนะครับสำหรับคนที่แยกแยะระหว่างความคิดกับจินตนาการสร้างจินตนาการอย่างไรจึงจะเกิดสิ่งที่ดีเป็นงานเป็นความสำเร็จได้ก็เป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะผลักดันส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น เดอะซันนะครับวันนี้ดวงใหญ่โชคลาภใหญ่โตๆนะครับมีโอกาสนะครับที่ท่านจะพลิกชีวิตได้มีความสำเร็จมีความมั่นคงไม่ว่าจะมาจากการงานพลิกชีวิตมีความรุ่งเรืองมีตำแหน่งมีความมั่นคงต่อไปการเงินดีเยี่ยมมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆมาแล้วนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างดีมากๆทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีความสำเร็จที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งอาชีพเสริมอาชีพอิสระก็ยังเป็นจุดเด่นที่จะเป็นที่มาของรายได้การเงินดีเยี่ยมความรักสมหวังนะครับวันนี้มีงานมีกิจกรรมมีความสนุกสนานเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับและยังมีโอกาสได้รับโชคใหญ่ๆก้อนโตๆรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้มีความสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองรับเงินจำนวนมากๆนะครับถูก ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ